จากพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้พระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนมแก่คนไทย โดยทรงริเริ่มส่งเสริมตั้งแต่ปี 2505 และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสานอาชีพการเลี้ยงโคนมให้คงอยู่กับชาวไทย กรมส่งเสริมสหกรณ์ตระหนักถึงการสร้างความมั่นคงในอาชีพ จึงได้สนองแนวพระราชดำริ จัดสรรดอกผลจากเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ กพส. เป็นทุนการศึกษาตลอดหลักสูตร และดำเนินโครงการความร่วมมือทางการศึกษา เพื่อสานต่ออาชีพพระราชทาน ร่วมกับสถาบันการศึกษาที่เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี สาขาสัตวศาสตร์ และสาขาสัตวแพทยศาสตร์ จำนวน 4 แห่ง ได้แก่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย โดยในปี 2565 ได้มอบทุนการศึกษาจำนวน 30 ทุน ผลการดำเนินโครงการจนถึงปัจจุบัน มีบุตรหลานของสมาชิกสหกรณ์โคนม ได้รับทุนการศึกษาตลอดหลักสูตรจำนวน 20 ราย รวมกว่า 4,900,000 บาท
อาชีพการเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพที่พ่อกับแม่ภูมิใจครับ ผมอยากจะสานต่ออาชีพนี้ครับ การที่ผมได้รับการศึกษาในสาขาสัตวศาสตร์ทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้เรียนรู้ในสิ่งที่สามารถที่จะนำมาพัฒนาภายในฟาร์มและพัฒนาอาชีพ และยังช่วยในการพัฒนาสหกรณ์ของเราครับ
ผมดีใจมากครับที่ได้รับทุนการศึกษา พ่อแม่ก็ดีใจที่มีคนมาช่วยพัฒนาฟาร์มครับ ผมขอขอบคุณกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ที่ให้ผมและลูกหลานเกษตรกรได้มีโอกาสสานต่ออาชีพของครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลี้ยงโคนมนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานครับ
โครงการนี้นะคะก็ได้ช่วยสานฝันให้อันเนี่ยนะคะ ได้เข้ามาศึกษาในคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ซึ่งอันเนี่ยได้รับทุนการศึกษาตลอดหลักสูตร 6 ปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้อันเนี่ยได้ไปสานต่ออาชีพการเลี้ยงโคนมตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ
โครงการนี้นะคะก็ทำให้หนูได้เรียนในคณะสัตวแพทยศาสตร์ซึ่งหนูก็อยากเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แล้วก็เป็นโครงการที่ช่วยในการแบ่งเบาภาระด้านค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ เป็นโอกาสที่หนูจะได้นำความรู้นำมาพัฒนาฟาร์มโคนมของครอบครัว เพื่อสานต่ออาชีพพระราชทานต่อไปได้ด้วยค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผมได้มีโอกาสช่วยพ่อแม่ทำฟาร์มโคนมทำให้ผมมีความสนใจ จะทำฟาร์มโคนมต่อจากพ่อแม่ ผมขอขอบคุณโครงการที่ทำให้ผมมีโอกาสเข้าเรียนและได้รับทุนการศึกษาในสาขาวิชาสัตวศาสตร์ ซึ่งผมสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาทำฟาร์มโคนมของที่บ้านและช่วยสมาชิก สหกรณ์คนอื่นๆได้ด้วยครับ
นอกจากนี้ในปี 2565 ได้เพิ่มโอกาสในการสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักอาชีพการเกษตร จึงขยายผลการดำเนินโครงการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานของสมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตรด้วย โดยการสนับสนุนทุนการศึกษาให้บุตรหลานของสมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตรกว่า 3,000 แห่ง ศึกษาต่อในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ด้านการเกษตร ปริญญาตรี และปริญญาตรีต่อเนื่อง ในสาขาวิชาการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตร และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันการศึกษาจำนวน 51 แห่ง ปีละ 80 ทุน เพื่อให้ลูกหลานสมาชิกสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนม และสหกรณ์การเกษตร ได้นำความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัย กลับมาต่อยอดพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกรในชุมชนได้มีความเข้มแข็ง รวมทั้งมีโอกาสทำงานในสหกรณ์โคนม และสหกรณ์การเกษตร เพื่อช่วยส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ให้มีความเจริญก้าวหน้า และสร้างความเข้มแข็งให้ระบบสหกรณ์ต่อไป